พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร อะไรที่ฝรั่งทำได้ คนไทยก็ทำได้ คำพูดที่ฟังดูมั่นใจประโยคนี้เนี่ยมาจากเจ้าชายพระองค์หนึ่งในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าครับ นั่นก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินครับ ซึ่งก็นับว่าทรงเป็นเจ้าชายที่ทรงมั่นพระทัยในพระองค์มากๆพระองค์หนึ่งเลยล่ะครับ ซึ่งผลของความมั่นใจนั้นนะสร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ให้กับประเทศชาติไม่น้อยนะครับ หลายอย่างที่ทรงริเริ่ม และก็พัฒนาจนก้าวหน้า และก็กลายเป็นที่เลื่องลือไปทั่วในคราวนั้นเลยล่ะครับ แต่ทว่าหลายเรื่องเหล่านั้นก็กลับถูกละเลยไปตามกาลเวลาครับ โดยเฉพาะหลังการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทย ในช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงการปกครองของสยามนั่นแหละครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงครับ พระชนชีพและความมุ่งมั่นของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินนั้นน่ะก็ควรค่าแก่การจดจำและก็กล่าวถึงอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของพระองค์ท่านเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านละกันครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้จากบทความของคุณสันสนีวีระสินชัยนะครับ ของหม่อมราชวงศ์ปิยฉัตรฉัตรชัย รวมถึงบทความของคุณผินทุ่งคาในศิลปวัฒนธรรมนะครับ และก็เอกสารของการรถไฟแห่งประเทศไทยจำนวนหนึ่งครับ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเนี่ยทรงประสูติเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ พระนามเดิมก็คือพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรครับ ทรงเป็นพระโอรสในลำดับที่ สามสิบแปด ครับ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และก็เจ้าจอมมารดาวาดครับ คำพูดที่ว่าอะไรที่ฝรั่งทำได้ คนไทยก็ทำได้เนี่ยเป็นพระดำรัสของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินครับ ท่านตรัสเมื่อครั้งที่นักบินชาวเบลเยียมเนี่ยได้นำเครื่องบินมาแสดงการบินให้คนไทยได้ชมกันครับ ที่สนามม้าสระปทุมครับ ครั้งนั้นนะพระองค์ทรงเป็นคนไทยคนแรกนะครับ และก็เป็นพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์แรกที่ทดลองเสด็จขึ้นเครื่องบินไปพร้อมกับนักบินฝรั่งครับ พระดำรัสนี้แสดงให้เห็นถึงพระอุปนิสัยและก็ความเป็นคนจริงครับ ไม่เกรงกลัวหรือว่าย่อท้อนะครับ อีกทั้งยังทรงมุ่งมั่นตั้งพระทัยแน่วแน่ครับ ในการข้ามพ้นอุปสรรคทั้งหลายนะครับ ซึ่งเราจะเห็นพระอุปนิสัยนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ จากพระประวัติของเจ้าชายพระองค์นี้แหละครับ ซึ่งก็กล่าวได้ครับว่าทรงเป็นเจ้าชายที่มีคุณลักษณะพิเศษประจำพระองค์ครับ ก็คือความกระตือรือร้น มุ่งมั่น และก็มีพระวิริยะอุตสาหะในการแสวงหาความรู้ โดยเฉพาะด้านช่างนะครับ ที่ทรงสนพระทัย และความสนพระทัยของพระองค์เนี่ยก็ไม่ได้ทรงหยุดนิ่งนะครับ โดยเฉพาะด้านการช่างและก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งทยอยหลั่งไหลเข้ามาตลอดพระชนชีพของพระองค์เลยล่ะครับ ขณะทรงพระเยาว์นะทรงเริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยก็เสด็จไปทรงศึกษาต่อด้านโยธาธิการครับ ที่โรงเรียนแฮโรว์ที่อังกฤษนะครับ พระบรมราชชนกก็คือรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงตระหนักพระราชหฤทัยถึงพระคุณสมบัติ และก็ความถนัดของพระราชโอรสพระองค์นี้เป็นอย่างดีครับ มีความปรากฏในพระราชหัตถเลขานะครับ ที่ทรงมีถึงเจ้าพระยาเสด็จสุเรนทราธิบดีครับ ขณะมีบรรดาศักดิ์เป็นพระยาวิสุทธสุริยศักดิ์ครับ มีหน้าที่พระอภิบาล พระราชโอรสที่เสด็จไปทรงศึกษาต่อในยุโรปครับ รัชกาลที่ห้าท่านว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าชายบุรฉัตรอยู่ข้างจะเป็นคนขี้อวด มีท่าทางที่จะเป็นเช่นนักเรียนแต่ก่อนๆ คือมักอวดและถือความรู้มากไปกว่าที่จะทำได้จริง แต่ไม่ใช่เกิดขึ้นด้วยประสงค์จะแสดงความเท็จ เป็นด้วยตื่นตื่นเมาเมาตัวหน่อยๆ หนึ่ง ถ้ากวดให้มีความรู้ได้มากๆ จนที่เชื่อตัวของตัวไม่ยิ่งไปกว่าความรู้แล้ว ก็คงจะใช้ได้ดี ในส่วนของความถนัดเนี่ยทรงเล็งเห็นครับว่าความสามารถและความถนัดทางการช่างของพระราชโอรสพระองค์นี้เนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ แต่ก็ทรงทราบถึงพระประสงค์ของพระราชโอรสด้วยครับ ที่มีพระประสงค์จะศึกษาวิชาการทหาร ตามที่นิยมกันในหมู่พระราชโอรสครับ อันนี้ก็เนื่องมาจากพระราชดำริละครับ ที่ว่าพระเจ้าลูกเธอชั้นเจ้าฟ้าเนี่ยควรจะเรียนทหารทั้งหมดครับ เพราะถือว่าการทหารนั้นมีเกียรติครับ และแม้ในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยความรู้ด้านการทหารก็จะสามารถช่วยให้ทรงดำรงพระองค์เองได้อย่างมีเกียรติยศนะครับ ก็ปรากฏถึงความตระหนักพระราชหฤทัยเกี่ยวกับพระประสงค์ของพระราชโอรสพระองค์นี้เนี่ยในพระราชหัตถเลขาที่ทรงมีถึงสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์พระราชโอรสอีกพระองค์ครับซึ่งทรงกำลังศึกษาวิชาทหารบกในเยอรมนีครับ ความตอนหนึ่งเนี่ยรัชกาลที่ห้าท่านบอกกับเจ้าฟ้าบริพัตรอย่างนี้ครับว่า องค์บุรฉัตรนั้นว่าเธออยากเป็นทหารเพราะฟังเทศนาขององค์สวัสดิ์และอยากเอาอย่างลูก และก็เพื่อเป็นไปตามความพอพระทัยและพระประสงค์ของพระราชโอรสพระองค์นี้เนี่ยและเพื่อความเหมาะสมนะครับก็จึงโปรดให้เจ้าชายหนุ่มพระองค์นี้เนี่ยได้ส่งเข้าศึกษาวิชาวิศวกรรมที่ Trinity College มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่อังกฤษนะครับแล้วก็มาเรียนต่อวิชาทหารช่างที่โรงเรียนวิศวกรรมทหารที่ซัตแทมครับ จากนั้นเนี่ยพระองค์ก็เสด็จไปศึกษาเพิ่มเติมในฝรั่งเศสทรงศึกษาการทำทำนบนะครับแล้วก็ขุดคลองในเนเธอร์แลนด์ด้วยครับแล้วก็เสด็จกลับมาทรงงานและศึกษาต่อที่อังกฤษจนได้เป็นสมาชิก เอ็ม ไอ ซี อี นะครับหรือย่อมาจาก Member of the Institution of Civil Engineer ครับ ก็เทียบเท่าวิศวกรรมสถานนั่นแหละครับเมื่อทรงสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยก็ยังเสด็จไปดูงานช่างสมัยใหม่ที่อังกฤษนะครับเมื่อเสด็จกลับที่สยามก็โปรดให้เข้ารับราชการด้านการทหารช่างครับดำรงตำแหน่งจเรทหารช่าง ในหน้าที่นี้เนี่ยทรงพระวิริยะอุตสาหะนะครับและก็ทุ่มเททั้งพระทัยและพระวรกายให้กับการฝึกอบรมทหารช่างให้มีความรู้ด้านช่างสมัยใหม่ตามแบบทหารช่างของอังกฤษที่พระองค์ไปร่ำเรียนมานั่นแหละครับ ในการฝึกอบรมเนี่ยต้องแต่งตำราวิชาทหารช่างเพื่อใช้สอนนักเรียนนะครับแล้วก็ตลอดจนต้องทรงปรับปรุงและก็พัฒนาวิชาช่างในกองทัพบกด้วยครับให้มีความสามารถในการซ่อมแซมและก็สร้างสรรค์เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นเครื่องกลกลไกไม่ให้ต้องเสียหายทิ้งไปนะครับหรือต้องพึ่งความสามารถของช่างฝรั่งเท่านั้นล่ะครับปรากฏพระเกียรติคุณในประกาศพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาเลื่อนพระอิสริยยศเป็นกรมขุนนะครับในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า แผ่นดินรัชกาลที่หกนะครับ ความในพระบรมราชโองการว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ได้ทรงรับราชการในตำแหน่งจเรทหารช่างทหารบกมาแต่พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ในเวลาที่ทรงรับราชการอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ทรงพระดำริวางระเบียบวิธีการจัดการในกรมนั้นให้เรียบร้อยเป็นหลักฐานทั้งได้ทรงแต่งตำราเรียนและทรงทำการสอนด้วยพระองค์เองและแนะนำให้ผู้สอนในวิชาช่างสำหรับทหารนับว่าเป็นบ่อเกิดแห่งวิชาช่างทหารในกองทัพบกสยามเป็นอย่างดีเพราะพระองค์ท่านเป็นผู้รอบรู้กิจการช่างทุกประเภททั้งทางทหารและพลเรือนเป็นอย่างวิเศษ หน่วยงานช่างทหารในสมัยที่ทรงบริหารเนี่ยนะครับครอบคลุมกิจการต่างๆซึ่งล้วนจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งองค์ผู้บริหารก็ทรงกระตือรือร้นที่จะศึกษาด้วยการอ่านมากฟังมากนะครับไตร่ตรองทดลองก่อนเพื่อที่จะนำมาใช้ในหน่วยงานครับครั้งทรงตั้งแผนกรถไฟขึ้นในกองทัพบกเนี่ยครั้งนั้นนะทรงนำวิทยาการสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาใช้ในการรถไฟหลายประการนะครับซึ่งบางอย่างในปัจจุบันยังคงใช้อยู่เลยครับเช่นโทรศัพท์ทางไกลแล้วก็โทรศัพท์อัตโนมัติแทนการขอทางด้วยโทรเลขแบบดั้งเดิมนะครับ พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรเนี่ยทรงมีพระปรีชาสามารถในกิจการรถไฟอย่างมากนะครับพระองค์เนี่ยทรงมีส่วนสำคัญในการบุกเบิกและก็พัฒนากิจการรถไฟไทยจนมีการขยายเส้นทางออกไปทั่วทุกภูมิภาคในเวลาต่อมานะครับโดยในปี สองพั พันสี่ร้อยห้าสิบสาม เนี่ยในหลวงรัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรเนี่ยรักษาการในตำแหน่งเจ้ากรมรถไฟสายเหนือครับ จนกระทั่งต่อมาเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รวมกรมรถไฟสายเหนือกับสายใต้เนี่ยเข้าเป็นกรมเดียวกันครับเรียกว่ากรมรถไฟหลวงครับโดยมีพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรเนี่ยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงครับภายหลังจึงทรงได้รับสมญานามว่าพระบิดาแห่งรถไฟไทยนะครับขณะทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงเนี่ยพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรเนี่ยได้ทรงริเริ่มนำเอาเครื่องเจาะมาทำการเจาะสำรวจหาน้ำมันดิบในบริเวณที่มีพบน้ำมันดิบไหลขึ้นมาบริเวณผิวดินที่บ่อหลวงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับและก็ทรงว่าจ้างนักธรณีวิทยาชาวอเมริกันเนี่ยเข้ามาสำรวจทางธรณีวิทยาครับเพื่อค้นหาน้ำมันดิบและถ่านหินในประเทศไทยนะครับ และในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับพระองค์ยังได้ทรงซื้อรถจักรดีเซลจำนวนสองคันจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับโดยมีกำลังหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าเนื่องจากพระองค์ทรงเห็นว่ารถจักรไอน้ำลากจูงขบวนรถได้ไม่สะดวกครับและก็ไม่ประหยัดอีกทั้งลูกไฟที่กระจายออกมาเนี่ยเป็นอันตรายต่อผู้โดยสารครับและก็อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ไม้หมอนรถไฟได้อีกด้วยครับดังนั้นก็จึงทรงริเริ่มการใช้รถจักรดีเซลไฟฟ้าแทนการใช้รถจักรไอน้ำครับเพราะว่ามีสายพระเนตรที่ยาวไกลทีเดียวครับเพราะว่าทรงคาดการณ์ว่าอนาคตต่อไปเนี่ยไม้ฟืนจะหายากและก็ราคาสูงครับการใช้รถจักรดีเซลเนี่ยจะสะดวกและก็สะอาดและก็ประหยัดเงินด้วยครับนั่นก็ทำให้ประเทศสยามตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียเลยนะครับที่มีการนำรถจักรดีเซลเข้ามาใช้งานครับ จนต่อมาได้มีการทำตราพระนามของพระองค์เนี่ยติดไว้ข้างรถจักรดีเซลในเมืองไทยทุกคันเลยนะครับนั่นคือตราบุรฉัตรครับซึ่งเรื่องนี้ขุนนางยุคก่อนปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยจะคุยกันนะครับว่ารถไฟสยามเนี่ยเจ๋งกว่ารถไฟอังกฤษในดินแดนอาณานิคมซะอีกนะครับ จริงๆแล้วรถไฟบ้านเรานะมีมานานนับร้อยปีแล้วนะครับโดยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าและก็เริ่มเดินรถครั้งแรกเนี่ยในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ครับแล้วก็มีการขยายเส้นทางเดินรถไปตลอดครับจนสิ้นรัชกาลเนี่ยมีทางรถไฟที่เปิดใช้แล้วทั้งสิ้นเนี่ยเก้าร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนะครับและก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างอีกกว่า หกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรครับ แต่เมื่อมาถึงรัชสมัยของรัชกาลที่หกพระองค์ก็ทรงเห็นถึงอุปสรรคของการแยกกรมรถไฟออกเป็นกรมรถไฟสายเหนือแล้วก็กรมรถไฟสายใต้อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับก็จึงได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้รวมกิจการรถไฟทั้งสองเข้าเป็นกรมเดียวกันครับเรียกว่ากรมรถไฟหลวงนั่นแหละครับแล้วก็ให้พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงเป็นพระองค์แรกครับ ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงเนี่ยพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรเนี่ยได้ทรงขยายกิจการรถไฟไทยเนี่ยจนครอบคลุมเกือบทั่วประเทศนะครับ และก็เกิดการพัฒนาต่อยอดจนทำให้ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยเส้นทางรถไฟของไทยเนี่ยมีความยาวมากกว่า สามพัน กิโลเมตรเลยนะครับ เรียกว่าล้ำหน้าอินโดจีนของฝรั่งเศสและก็รัฐมาลายูของอังกฤษในขณะนั้นมากเลยทีเดียวครับ หลังจากนั้นนะกิจการรถไฟบ้านเราก็ก้าวหน้าขึ้นไปเป็นลำดับครับแต่ว่าถึงวันนี้เนี่ยเส้นทางรถไฟไทยเนี่ยมีเส้นทางรถไฟระยะรวมกันราวๆสัก สี่พันห้าร้อย กิโลเมตรแล้วนะครับ ซึ่งหากจะเทียบความทั่วถึงของเครือข่ายเส้นทางเดินรถเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถสู้อินเดียได้เลยครับโดยอินเดียเนี่ยระยะทางต่อพื้นที่สูงกว่ามากนะครับแต่ถ้าจะเทียบเรื่องห้องนอนห้องนั่งห้องน้ำห้องส้วมและก็รถเสบียงสะอาดสะอ้านแล้วเนี่ยรถไฟไทยของเราน่ายังพอสู้กับรถไฟอินเดียได้ล่ะครับจริงๆก็เพิ่งปรับปรุงไปเมื่อไม่กี่ปีนี้นะครับเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยรัฐบาลไทยประกาศปรับปรุงรถโดยสารทำสีรถขบวนโดยสารทั้งในและนอกใหม่นะครับและก็ห้องน้ำและเครื่องสุขภัณฑ์ก็สะอาดสะอ้านปราศจากกลิ่นรบกวนระหว่างการเดินทางนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรเนี่ยพระองค์ทรงสนพระทัยเรื่องการบินครับโดยทรงทดลองขับเครื่องบินสาธิตจนได้รับการยกย่องว่าเป็นคนไทยคนแรกที่มีโอกาสขึ้นเครื่องบินครับขยายเรื่องนี้อีกสักนิดนะครับว่าครั้งนั้นเนี่ยนายวินเดฟเบิร์นครับเขาเป็นนักบินสัญชาติเบลเยียมนะครับเขาถอดชิ้นส่วนเครื่องบินบรรจุหีบเนี่ยแล้วก็ลงเรือมาครับเพื่อจะมาแสดงการบินในสยามครับตอนนั้นใช้สนามม้าสระปทุมนะครับเป็นสนามบินครับมีผู้ชมไปชมกันคับคั่งมากครับทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการประชาชนแต่ว่าไม่มีพระองค์ใดหรือใครเนี่ยแสดงเจตจำนงที่จะทดลองโดยสารไปกับเครื่องบินเลยครับก็จะว่าไปมันก็เสี่ยงนะครับตอนนั้นการบินยังไม่ได้เจริญเลยนะครับเพิ่งเริ่มต้นในโลกเลยล่ะแต่ว่าพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรเนี่ยทรงมีวัดปฏิบัติที่บางประการในท่านแตกต่างจากพระบรมวงศานุวงศ์ส่วนใหญ่ครับท่านดูมุ่งมั่นและก็กล้าหาญนะครับก็เลยมีพระประสงค์ที่จะทดลองขึ้นบินไปกับนายวินเดฟเบิร์นนะครับพระองค์ก็เลยนับเป็นคนไทยคนแรกครับที่ขึ้นเครื่องบินเพื่อทดลองการบินในครั้งนั้นนะครับทำให้ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการบินครับ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรเนี่ยได้ทรงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตตั้งแผนกการบินทหารบกขึ้นในกองทัพบกนะครับซึ่งต่อมาก็ได้พัฒนาเป็นกองทัพอากาศในปัจจุบันนี้แหละครับ นั่นทำให้พระองค์เนี่ยทรงวางรากฐานกิจการบินขึ้นในประเทศไทยครับรวมถึงจัดตั้งบริษัทเดินอากาศนะครับและก็เปิดเส้นทางพาณิชย์ด้านอื่นๆอีกด้วยล่ะครับ นอกจากงานราชการแผ่นดินแล้วเนี่ยพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรเนี่ยทรงสนพระทัยด้านศิลปะภาพยนตร์นะครับรวมถึงงานด้านวิทยุอีกด้วยครับ พระองค์สนพระทัยการถ่ายทำภาพยนตร์ตั้งแต่ทรงศึกษาอยู่ที่อังกฤษครับและก็ทรงริเริ่มศึกษาทดลองถ่ายภาพยนตร์ในแบบสมัครเล่นครับจนเป็นที่รู้จักในวงการภาพยนตร์สมัครเล่นของอังกฤษในขณะนั้นเลยนะครับกระทั่งปี สองพันส สี่ร้อยหกสิบห้า ครับ พระองค์ก็ได้ทรงจัดตั้งหน่วยผลิตภาพยนตร์ขึ้นในกรมรถไฟหลวงครับ โดยใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่ากองภาพยนตร์เผยแผ่ข่าว กรมรถไฟหลวง มีอาคารที่ทำการตั้งอยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟกรุงเทพที่หัวลำโพงนะครับ กองภาพยนตร์เผยแผ่ข่าวของกรมรถไฟหลวงเนี่ยนับเป็นหน่วยงานภาพยนตร์ของรัฐแห่งแรกในสยามนะครับ และก็แห่งแรกแห่งหนึ่งในโลกเลยล่ะครับ ทำหน้าที่ผลิตภาพยนตร์ข่าวและก็สารคดีเผยแพร่กิจการของการรถไฟ และก็พระราชกรณียกิจและพระราชพิธีต่างๆนะครับ รวมถึงภาพยนตร์ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของสยามด้วยครับ ตลอดจนกิจการของหน่วยงานราชการอื่นๆ แล้วก็ยังรับจ้างผลิตภาพยนตร์ให้เอกชนทั่วไปด้วยนะครับ ซึ่งหน่วยงานแห่งนี้ได้กลายเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของชาติในเวลาต่อมาครับ งานด้านวิทยุเนี่ยพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินทรงริเริ่มนำวิทยาการด้านการสื่อสารเข้ามาใช้ในประเทศครับ เมื่อครั้งทรงดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และคมนาคมเนี่ยทรงดำริให้ตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงขึ้นนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับและก็สั่งเครื่องวิทยุกระจายเสียงคลื่นสั้นเนี่ยเข้ามาทดลองก่อนนะครับโดยทำการทดลองที่ตำบลสารแดงครับใช้ชื่อสถานีว่า หนึ่งหนึ่ง พี เจ ครับซึ่งคำว่า พี เจ เนี่ยย่อมาจากบุรฉัตรไชยากรในภาษาอังกฤษนะครับอันเป็นพระนามของพระองค์ครับ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรเนี่ยทรงเปิดการส่งวิทยุเป็นปฐมฤกษ์ครับ โดยใช้ชื่อสถานีว่าสถานีวิทยุกรุงเทพที่พญาไทหรือว่า Radio Bangkok at พญาไทครับตั้งอยู่ที่วังพญาไทครับมีกำลังส่งแค่ สองจุดห้า กิโลวัตต์นะครับโดยอัญเชิญกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดจากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยเนี่ยเข้าไมโครโฟนถ่ายทอดสดไปตามสายนะครับเข้าเครื่องส่งแล้วก็กระจายเสียงสู่พสกนิกร นับเป็นครั้งแรกที่มีการถ่ายทอดเสียงทางวิทยุในประเทศไทยครับ แต่แม้ว่าพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเนี่ยจะทรงทุ่มเททำงานแทบทุกแขนงเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ยแต่ความทุ่มเทของพระองค์ท่านเนี่ยกลับต้องดำเนินควบคู่ไปกับการถูกกล่าวหาและก็ใส่ร้ายพอสมควรนะครับมีคนพยายามสร้างข่าวลือครับว่าท่านเนี่ยร่ำรวยมหาศาลจากการกว้านเก็บที่ดินในพื้นที่ต่างๆในทุกๆครั้งครับที่มีการขยายเส้นทางรถไฟทั้งๆที่ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ถึงจะยังไงครับดำริในการสร้างสรรค์ของพระองค์ไม่ได้หยุดยั้งครับเมื่อทรงปรับปรุงรถไฟเพื่อเป็นประโยชน์ของกองทัพด้านคมนาคมขนส่งแล้วเนี่ยก็ทรงมองถึงประโยชน์ที่จะทำได้มากกว่าแค่การคมนาคมครับนั่นคือการท่องเที่ยวครับคุณผู้ฟังครับ ทรงคาดการณ์อย่างถูกต้องแหละครับว่าในอนาคตเนี่ยการท่องเที่ยวจะเป็นกิจการหนึ่งที่เข้ามานำรายได้สู่ประเทศอย่างเป็นกอบเป็นกำครับเช่นบางประเทศในยุโรปที่พระองค์ทรงมองเห็นนะครับก็จึงทรงริเริ่มธุรกิจนี้อย่างครบวงจรครับนับตั้งแต่โปรดให้ตั้งแผนกโฆษณาขึ้นในกรมรถไฟนะครับทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ชักชวนชาวต่างประเทศเนี่ยให้มาท่องเที่ยวในประเทศไทยครับด้วยการส่งหนังสือและก็ภาพชวนท่องเที่ยวเนี่ยไปให้นักเรียนไทยและก็สถานทูตไทยเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการครับในส่วนพระองค์เนี่ยพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรก็ส่งเข้าเป็นสมาชิกสมาคมโรตารี่กรุงเทพนะครับหรือว่า Bangkok Rotary Club เพื่อจะให้มีโอกาสที่จะติดต่อกับชาวต่างประเทศครับอันจะเป็นผลดีกับธุรกิจท่องเที่ยวในเวลาต่อมานะครับพระองค์โปรดให้สร้างโรงแรมชั้นหนึ่งครับก็คือโรงแรมวังพญาไทไว้รับรองนักท่องเที่ยวครับและก็เพื่อให้การคมนาคมและท่องเที่ยวเป็นไปอย่างสะดวกครับก็จึงทูลแนะนำให้สร้างสะพานพระรามหกเชื่อมเส้นทางรถไฟสายเหนือและก็สายใต้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติในสมัยนั้นก็คือชายทะเลหัวหินครับทรงเตรียมทั้งโรงแรมและก็สนามกอล์ฟเอาไว้รับรองนะครับการท่องเที่ยวในสมัยนั้นเนี่ยได้รับความนิยมจากชาวต่างประเทศพอสมควรครับซึ่งก็ถือเป็นพื้นฐานของธุรกิจท่องเที่ยวที่ดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยล่ะครับพระอุปนิสัยกระตือรือร้นและก็กระหายความรู้โดยเฉพาะวิทยาการสมัยใหม่ที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกเนี่ยซึ่งจะนำประโยชน์และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านเมืองเนี่ยก็จะยิ่งทรงขวนขวายศึกษาเพิ่มนะครับ วิทยาการอะไรที่ใหม่ๆมาเนี่ยพระองค์สนพระทัยมากครับอย่างเช่นการใช้โทรศัพท์อัตโนมัตินะครับแล้วก็เครื่องปรับอากาศครับซึ่งโปรดให้ใช้เป็นครั้งแรกที่อาคารของโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุงนะครับทำให้ศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยกลายเป็นโรงภาพยนตร์ติดแอร์แห่งแรกในสยามนะครับต่อมาในเมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดโปรดให้ยุบรวมกระทรวงพาณิชย์และก็กระทรวงคมนาคมครับก็จึงโปรดให้พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรกรมหลวงกำแพงเพชรอัครโยธินเนี่ยรับตำแหน่งผู้รั้งเสนาบดีกระทรวงคมนาคมและพาณิชยการครับตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครับจนถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จึงทรงตั้งเป็นเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และคมนาคมครับและทำการในตำแหน่งผู้บัญชาการการรถไฟหลวงแห่งกรุงสยามด้วยครับ ต่อมา แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โปรดให้เลื่อนขึ้นเป็นพระเจ้าพี่ยาเธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับทรงศักดินา หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ และเมื่อได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเป็นอภิรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพ พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยทรงเป็นองคมนตรีในสมัยรัชกาลที่เจ็ดจนถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เลยนะครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเนี่ยทรงเป็นต้นราชสกุลฉัตรชัยนะครับ มีพระชายาหนึ่งพระองค์ ก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภาวสิทธินฤมลครับ ซึ่งเป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจาตุรนรัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์นะครับ กับหม่อมราชวงศ์สว่างจักรพันธ์ครับ นอกนั้นเนี่ยเป็นนางห้ามหม่อมห้ามของท่านนะครับ มีเจ้าละดาคำซึ่งสกุลเดิมคือณเชียงใหม่นะครับ มีหม่อมเพี้ยน ซึ่งสกุลเดิมคือสุรคุปครับ หม่อมเผือด สกุลเดิมคือพึ่งรักวง มีหม่อมบัวผัด สกุลเดิมคืออินทรสูตรครับ แล้วก็หม่อมจำลอง สกุลเดิมคือชลานุเคราะห์ และหม่อมเอื้อม สกุลเดิมคืออรุณทัตครับ พระองค์มีพระโอรสพระธิดาเนี่ยรวมทั้งหมด สิบเอ็ด พระองค์ครับ แต่หลังจากเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง รัฐบาลของคณะราษฎรก็ได้ขึ้นมามีอำนาจครับและก็ได้ปลดพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ออกจากงานราชการนะครับ แล้วรัฐบาลก็ได้หันไปมุ่งเน้นความสำคัญของการคมนาคมทางบกแทนครับ โดยแทบไม่ได้ให้ความสนใจนโยบายกิจการรถไฟอีกเลยครับ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้การพัฒนารถไฟไทยในยุคสมัยนั้นนะหยุดชะงักจนถึงขั้นหยุดนิ่ง และก็ปล่อยให้เทคโนโลยีรถไฟในเอเชียของชาติอื่นๆเขาแซงหน้าไปกันไกลลิบเลยนะครับ ผมว่าเรื่องนี้คนไทยทุกคนก็เห็นได้นะครับ เพิ่งจะกลับมาให้ความสำคัญและก็พัฒนากันจริงๆจังๆ เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองล่ะครับ รวมไปถึงกองถ่ายภาพยนตร์เผยแผ่ข่าวของกรมรถไฟหลวงเนี่ยก็ถูกยุบและก็เลิกไปครับในขณะที่สมาคมภาพยนตร์สมัครเล่นแห่งสยาม ซึ่งทรงเป็นนายกสมาคมมาตลอด นับตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นั้นเนี่ยก็ได้ถูกยุบและก็ยุติลงในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครับ พระกรณียกิจด้านต่างๆของพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเนี่ยก็จึงเริ่มลดบทบาทลงนับตั้งแต่นั้นครับ และภายหลังเนี่ยทุกคนก็ได้รับรู้ความจริงแหละครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยพระองค์ไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติมากมายตามที่มีคนพยายามจะสร้างข่าวลือเลยนะครับ ที่ดินที่ลือกันว่าเป็นของพระองค์ท่านเนี่ยที่จริงแล้วคือที่ดินที่ท่านมอบเอาไว้ให้กับการรถไฟทั้งสิ้นเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังสังเกตก็จะพอทราบได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยหน่วยงานที่มีทรัพย์สินเป็นที่ดินมากที่สุดในประเทศไทยเลยเนี่ยผมว่าหนึ่งในอันดับต้นๆคือการรถไฟเนี่ยนะครับเดาเอาไว้ก่อนว่าพื้นที่นี้เป็นของใครเนี่ยเดาว่าเป็นของการรถไฟเนี่ยถูกไปครึ่งหนึ่งแหละครับผมว่านะครับและหลังจากการเปลี่ยนแปลงต่างๆหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินก็ทรงเสด็จไปประทับอยู่ที่สิงคโปร์ครับพร้อมกับครอบครัวเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ เหมือนเหมือนกับเจ้านายในสายพระวงศ์อื่นๆนะครับซึ่งตอนนั้นก็ก็เรียกได้ว่าแตกสานซ่านกระเซ็นไปอยู่หลายๆที่นะครับโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละครับ ต่อมา สิบสี่ กันยายน สองพั สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ พระองค์ทรงพระประชวรอย่างกระทันหัน และก็สิ้นพระชนม์ที่โรงพยาบาลในสิงคโปร์ครับ มีสิริพระชันษาได้ ห้าสิบห้า ปีครับ พระชายาก็ได้เชิญพระศพเนี่ยกลับมากรุงเทพนะครับ เมื่อกลับมาถึงกรุงเทพเนี่ยคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลเนี่ยก็ได้โปรดให้ประดิษฐานพระศพที่พระที่นั่งทรงธรรม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารนะครับ แล้วก็ประกอบการพระราชกุศลทักษิณานุปทานในวันที่ แปด และก็ เก้า ตุลาคมครับ มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่พระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารครับ สาเหตุการประชวรจนสิ้นพระชนม์นั้นน่ะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงกล่าวเอาไว้ในสารสมเด็จนะครับ หนังสือที่รวบรวมจดหมายโต้ตอบระหว่างพระองค์ท่านกับสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับ ท่านบอกว่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินส่งกินเลี้ยงขนาดใหญ่ครับ จนประชวรพระนาภีก็คือท้องเสียครับ รักษาอยู่ที่พักถึงสามวันนะครับ พระการก็ไม่ทุเลาครับ จนวันที่สี่เนี่ยแพทย์จึงเชิญเสด็จไปโรงพยาบาลครับ แต่ว่าไปถึงโรงพยาบาลได้แค่สองชั่วโมงครับ พระหทัยก็หยุดเต้นครับ ท่านก็สิ้นพระชนม์ที่นั่นเลย ห้าสิบห้า ปีในพระชนชีพของพระองค์เนี่ยสร้างผลงานอันก่อให้เกิดความทันสมัย และก็เจริญรุ่งเรืองแก่บ้านเมืองของสยามมากมายนะครับ ก็เหมือนกับชื่อตอนที่ผมว่าสะท้อนอะไรได้หลายๆอย่างในพระชนชีพของพระองค์ รวมไปถึงความมุ่งมั่นในพระทัยของเจ้าชายพระองค์นี้ครับ ประโยคที่ว่าอะไรที่ฝรั่งทำได้ คนไทยก็ทำได้ พระองค์พิสูจน์เรื่องนี้ให้เราเห็นได้จริงๆในพระชนชีพของพระองค์นะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ